ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับตัวละครประเภทสาย damage นะครับว่า
うん。
แต่ละระดับนะครับ เอส พี เอส อาร์ ระดับ เอส อาร์ อาร์ นะครับมีตัวละครระดับ ไม่ใช่ดิมีตัวละครตัวสาย damage ตัวไหนเออ ที่น่าใช้น่าปั้นบ้างสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยมันมีตัวไหนที่ยังเล่นได้อยู่แล้วก็ตัวไหนเป็นตัว meta หลักๆบ้างนะครับเดี๋ยวจะมา อธิบายให้ฟังแต่ละตัวแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับว่าตัวไหน เป็นตัวที่น่าใช้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอแบ่งเป็นระดับระดับแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า
背を伸ばしたいなら
สำหรับพวกผู้เล่นใหม่ที
毎晩しっかり寝ることが大事だよ。
่ กำลังสร้างตัวละครกำลังสร้างตัวปั้นตัวนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยนะครับควรจะหาตัวไหนหรือปั้นตัวไหนดีนะครับแต่ว่าหลักๆขอเกริ่นไว้ก่อนนะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ยังตัวไม่เยอะเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นต้องรีหาตัวละครก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างมากพอเนี่ยที่จะไปรีก็เพื่อความสบายใจก็ทำได้ครับแล้วแต่คนเลยนะครับแต่หลักๆแล้วเกมเนี้ยก็คือ
背を伸ばしたいなら毎晩しっかり寝ることが大事だよ。
ไม่จำเป็นต้องรีก็ได้นะ อ่ะไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะผมก็ list มาให้แล้วนะครับ อ่าระดับ เอส พี นะครับตัวละครสาย damage หลักๆนะอันนี้จะแบบเน้นว่าเป็นตัว damage หลักๆเลยนะ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีเยอะกว่านี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวละครที่คนยังใช้กันอยู่ นะครับยังแบบมีวนๆใช้กันอยู่บ้าง นะครับซึ่งตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็น อ่าตัวนี้
うん。
พี่ฮวงนะครับพี่ซูซาบิ เอส พี นะครับตัวนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัว top meta ทีมอะไรนะ ทีมเหมือนเป็นทีมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนทีมเคาน์เตอร์อ่ะแต่มันไม่ใช่เคาน์เตอร์เออเป็นทีมเคาน์เตอร์อ่ะนะครับก็คือทำให้เมื่ออีกฝ่ายโจมตีธรรมดาหรือว่าหรือว่าไม่ใช้ลูกไฟเนี่ยพี่แกจะใช้ skill สวนเป็น damage หมู่นะครับตัวนี้เป็นตัว top เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแต่ว่าตัวนี้จะเก่งในสาย พี วี พี นะครับแต่ว่าสามารถเอาไปลงพวก dungeon หรือว่าข่าวลับเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ นะครับมีสองด่านที่ผมจะแนะนำหลักๆก็คือ อ่าลงข่าวลับก็โอเคได้แล้วก็จะเก่งไปค่อนข้างไปทาง พี วี พี มากกว่า นะฮะ ต่อไปนะ
私の舞
โมมิจิ เอส พี นะครับ
生きて最後まで見終えられるかしら。
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวเคาน์เตอร์ เป็นตัวเคาน์เตอร์ที่เรียกได้ว่าเคยติด meta มาก่อน เก่งนะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ในทีมเดียวกับพี่บินะครับที่ใครเล่นทีมสายเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีน้องมามาด้วยนะครับบางทีมนะ เออแต่ว่าหลักๆตัวพ่อเลยอันดับหนึ่งก็ยังเป็นพี่ซูซาบิอยู่นะครับแต่ว่าตัวน้องถามว่า damage แรงไหมก็คือยังเรียกว่าโคตรแรงอยู่ นะครับถ้าเกิดว่าใครปั้นมิตามะสูงๆก็คือโคตรแรงมากๆเออใส่หมาไฟหมาฟงหมาไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนคิดว่าแรงนะครับสามารถไปดูคลิปได้ อ่าตัวเนี้ยถือว่าค่อนข้างจะเก่ง ไปทาง พี วี พี ลงดันอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าข้อเสียคือด้วยความที่น้องเป็นตัวที่ตีธรรมดา ก็จะ อ่าไปเล่นทีมแบบลงดงลงดันที่แบบเป็นสายเร็วไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาน้องไปลงดันลงดันลง พี วี อี อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเน้นเน้นด่านที่ลงแบบเน้นผ่านไม่ได้แข่งกับเวลา นะครับ ต่อไปนะเป็นพ่องูนะครับ
神々の欺瞞から目を覚ますといい。
ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว top ๆระดับต้นๆสาย damage หมู่เหมือนกันนะครับ
さすれば
เรียกได้ว่าแรง
本物の快楽を与え。
แรงแบบแรงเลยนะครับ ยิ่งเก็บ stack stack ครบนะครับ เสกดาบครบเมื่อไหร่บอกเลยว่า โอ พี ตีบงตีบอส ตีกิจกรรม พี วี พี นะครับ ก็คือจัดจ้านมากสำหรับตัวเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวพ่อเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ
枯れてはまた
น้อง ผมลืมชื่อน้องอีกแล้ว
最上の美を手にするために。
ผมลืมชื่อน้องฮิกังเออน้องฮิกัง <laughs> อันนี้เป็นน้องฮิกัง เอส พี นะครับ หลักๆเลยน้องจะเป็นตัวเฝ้าเขตนะครับ เอาไว้เฝ้าเขตอาคม นะฮะแล้วก็ ลง พี วี พี นะครับสองอย่างนะครับ ผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี อ่าตัว พี วี พี นะครับถ้าถ้าถ้าเกิดได้ตัวนี้มานะ เอาไว้ลง พี วี พี นะครับ เก็บแต้มสักประมาณ พันสี่ พันหก อะไรอย่างเงี้ยมีน้องไว้ ผมว่าโอเค เล่นอยู่ประมาณ พันสี่ พันหก ปั้นตัวนี้ตัวเดียว โอ้โห ค่อนข้างจะแบกได้ดีนะครับ ถ้าลง พี วี พี นะ ผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ด่านอื่นๆก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างกลางไปถึงโอเค ไม่ได้ถือไม่ได้ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะประมาณนี้ ต่อไปเป็นโอทาเกะนะครับโอทาเกะ เอส พี ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น เป็นเทพ อ่าลงข่าวลับ <laughs> เออเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ลงข่าวลับได้ดีมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เวลามีตัวที่ตายอยู่บนสนามเนี่ย สามสี่ ตัวนั่นแหละ ผมจะไม่ได้ละ สามตัวขึ้นไปใช่ปะเออพี่แกจะแปลงร่างนะครับ พอแปลงร่างปุ๊บการโจมตีของพี่แกจะตีห้าฮิตแล้ว damage แรงมาก นะครับห้าฮิตแบบสุ่มนะ แต่ว่า damage แรงมาก แล้ว อ่า ซี ซี ก็จะไม่รับแถมถึกด้วยนะตัวเนี้ย เพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยเทพข่าวลับมากๆ ลง P ลง พี วี พี ก็โอเค ลง พี วี อี ก็ถือว่ากลางๆ แต่ว่าข่าวลับนี่คือ the best นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้ามีตัวนี้ก็เอาไว้ลงข่าวลับได้เลยนะครับ ปั้นแบบง่ายๆแบบ ปั้นตัวตัวอื่นบางๆ แล้วก็เอาตัวนี้ไปลงก็ได้นะ อ่า หมดหรือยัง เหลือพี่ดุก นะครับ พี่ดุกนะครับ ตอนนี้พี่ดุกที่ที่พี่พี่แกอยู่ มีอยู่ที่เดียวก็คือใน พี วี พี นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสาย พี วี พี เนาะ เออ พี่ดุกเนี่ยจะ อยู่ในทีมพี่ฮวงเหมือนกันนะ พี่อ่าสุสบินะครับ เป็นทีม เขาเรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์เหมือนกันโอ้ยทีมเคาน์เตอร์มาแรงเนาะสำหรับสาย เอส พี นะครับ แล้วก็ อาแถมให้ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นทามาโมะแต่ว่าเดี๋ยวนี้
狐蛇に魂を食われるの
ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละนะครับ
は恐ろしくないのかしら。
แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถปั้นมาได้นะ นะครับ มันยังมันยังเอา damage ตัวนี้น้องมาใช้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าคนที่มีตัวละครเยอะๆเขาจะใช้ตัวที่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็ง่ายกว่าเฉยๆนะครับ ถามว่าตัวนี้ยังดีอยู่ไหมยังเก่งอยู่ไหมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่มันถือว่าเก่ง นะฮะ เพราะงั้นก็ปั้นมาได้เลยอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยนะครับ
なかなか言うことを聞かん。
เหมือนกันนะครับ สามารถปั้นมาเล่นได้ไหมก็ช่วงต้นเล่นได้ แต่ผมถ้าผมเทียบนะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าเกิดเอาลงกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคุ้มกว่านะครับ ถ้าจะเอาไว้ฟาร์มเอาไว้ลงอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปอ่ะ ผมว่าไปปั้นไอตัว ชื่ออะไรนะ ตัวแถมอะตัวแจกอะระดับ เอส อาร์ มันมันโอเคกว่า
旅の終着点は
ในมุมมองผมนะ
大江山なの。
เดี๋ยวไว้จะแนะนำให้ดูนะครับอ่ะสำหรับ เอ พี ก็มีประมาณเท่านี้ ต่อไประดับอ่าเอส
世の安寧を乱す者よ。前。
อาร์ นะครับ ดึ๊บนี่ประมาณนี้ เท่าที่ดูมาเนาะอ่าระดับ เอ เอส อาร์ เนี่ย จะมีตัวเก่งอยู่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็น อีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ combo นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ผมเปลี่ยนชื่อจนจำชื่อตัวละครไม่ได้เลยทุกคน ขออภัยด้วยนะ <laughs> แต่ว่าทุกคนเห็นตัวน่าจะจำได้นะ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ combo กับตัว damage นะครับ เอาไว้เบิ้ล skill ให้นะครับ damage ก็ยังถือว่าแรงผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เอา เอาน้องไปเล่น combo กับอ่าอาชูรา นะครับ ซึ่ง combo ได้ดีมากๆ damage ค่อนข้างจะจัดจ้าน นะฮะตัวเนี้ย เป็นตัวเนี้ยเปิดก่อนแล้วก็ตามด้วยตัว damage ถือว่าดีมาก เวลาใช้ skill ปุ๊บจะเร่งตัว damage ขึ้นมา เร่ง turn ขึ้นมาให้เล่นได้เร็วขึ้นนะครับ แถมเบิ้ล skill เวลาตัว damage ใช้ skill ปุ๊บก็จะเบิ้ล skill ของของตัวนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ย ถือว่าจัดจ้านมาก damage ของตัวเองก็แรงด้วยนะ ไม่ใช่ไม่แรง นะครับ ถือว่าเป็นระดับค่อนข้างจะ top tier นะครับ ต่อไปน้องนกยุงนะครับ
私に従えば、
น้องนกยุง
あなたに新たな生を与えてあげるわ。
ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ damage เรียกได้ว่าโคตรแรง คือ ลง พี วี พี ลงข่าวลับลงอะไรอย่างเงี้ย มันเก็บหมดตี้ได้ได้ดีมากๆนะครับ ข้อเสียคือทำมิตามะค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง late อาจจะต้องเล่นกับทีมโยน turn หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้น้องเนี่ยได้ turn ไวๆ ทีมเร่งทีมอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องใช้ skill ถึงสองครั้งแล้วก็เพื่อแปลงร่าง แปลงร่างเสร็จถึงจะใช้ skill ท่าโจมตีได้นะครับ เพราะงั้นสองครั้งก่อนหน้าเนี้ย
クジャクはね、人を惑わすこともできるの。
ใช้โจมตีไม่ได้นะครับ
あなたもせいぜい気をつけることね。
ได้แต่เสก buff นะ เพราะงั้นเนี่ยแรงอ่ะแรงจริง แต่ข้อเสีย ก็เยอะพอสมควรนะครับ ผู้เล่นใหม่ ใช้ดีไหมใช้ได้ไหม สำหรับผมครึ่งๆนะครับ ไม่มีทางเลือกก็ใช้ได้ นะฮะ เพราะว่าถามว่าแรงจริงไหมอ่ะ มัน มันโคตรแรง แต่ข้อเสียเยอะไหมอ่ะ คือกว่ามันจะได้ตีอ่ะ คุณมีทีมที่ทำให้มันยืนได้ไหมล่ะ เออ ถ้าเกิดคุณทำทีมถึกๆ แล้วให้น้องเล่นตัวเดียว มันก็ได้อยู่ อ่า เก็ตป่ะ สำหรับจะลงข่าวลงข่าวลับอะไรอย่างเงี้ย ลงกิจกรรมอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลามาก
百姓の王たる者
ต่อไปนะครับ
おとなしく鳥かごにとらわれる。
น้อง
四季は
ชิกินะฮะ
生命の奏でる楽章。
ตัวนี้ถือว่าเป็นเทพ
そして私は
เป็นหนึ่งในเทพแบบตัวพี
その音を聞くものなの。
วี พี ที่เก่ง นะครับ ข้อเสียคือมันจะเล่นค่อนข้างแบบเลนหน่อยเล่นกับทีม speed ทีมโยน ทีมอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เพื่อนได้ทีมได้ turn บ่อยๆนะครับ เพราะว่าน้องจะแจก mark ที่ทำ damage ใส่อีกฝ่าย ข้อดีคือน้องเนี่ยทำมิตามะง่ายมากๆ ทำแค่ cri damage แล้วก็ damage สูงๆเท่านั้นเองนะครับ damage น้องก็จัดจ้านเป็น True Damage ด้วยนะครับ ตายก็ยาก ข้อเสียคือมันต้องพึ่งทีมมากๆนะครับ ต้องให้เพื่อนเล่นทีมบ่อยๆ ต้องมีไฟใช้ตลอด ต้องให้เพื่อนใช้ skill ตลอดนะครับ ถึงจะแจก mark อีกฝ่ายเพื่อทำ damage แต่ถามว่าแรงจริงไหม แรงจริงเหมือนน้องนกยุงเลยนะครับ แต่ว่ายังเล่นง่ายกว่าน้องนกยุงนิดหน่อยนะ ต่อไปนะครับ พี่โอนะ พี่โอ
天罰が下る時だ。
เป็นตัวเป้าเดี่ยวนะครับ หกฮิตที่แรงมากๆนะครับ เป็นหนึ่งในตัวพ่อของ พี วี พี เหมือนกัน ลงกิจกรรมตีบอส อ่า บอสรายวัน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือโหดมากสำหรับตัวสาย damage ตัวนี้ พี วี พี ก็โหดนะครับ เป็นตัวพ่อ ตัวพ่อเลยนะครับ ใครมีก็ดีใจด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่ ถือว่าชีวิตคุณเรียบ เขาเรียกว่าอะไร ง่ายขึ้นเยอะใน พี วี พี นะครับ แต่ว่าข้อดีคือ ข้อดีคือมันแรง ข้อเสียคือมันจะต้องพึ่งทีมเหมือนกันนะครับ
儚い
เหมือนน้องชิกิอยู่ในทีมเดียวกับน้องชิกิเลย
眩しい光。人間によく似ているだろう。
นะครับเอาไปเล่นด้วยกันเลยสองตัวนี้นะครับ แต่ว่าตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งเดียวกันอ่ะ ก็คือยืนเฉยๆเพื่อให้เพื่อนใช้ buff เออ เพื่อให้เพื่อนใช้ skill เรา เพราะงั้นเนี่ย ต้องเลือกสักตัวใดตัวหนึ่งในการเล่นนะสำหรับสองตัวนี้ ต่อไปนะ อาชูล่า
この世に生を受けた。
นะครับ จริงๆตัวเนี้ย
心を縛る枷がなくなれば
ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ มันก็เล่นได้แต่ว่า
足取りも軽やかになるだろう。
skill ก็แรง ผมมองว่ามันแอบ มันแอบยากนิดนึงนะครับ มันแอบเล่นยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ combo heal นะฮะ ผมก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำมาก แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้นะ แต่ก็ขอรีวิวไว้กลางๆแล้วกันนะครับ อ่ามาที่อาชูล่าเลยนะครับเป็นตัว
この世に生を受けた
number one ที่ผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ
闇の申し子。
ตัวเรียกว่าบาโลโบโค damage นะครับ สุดๆ ตัวนี้นะครับ skill คือข้อเสียของน้องก็คือถ้าทำอีกฝ่ายตายตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แม้แม้แต่ตัวเดียว พี่แกจะบ้าคลั่งทันทีและทำและทำ damage ใส่ทีมตัวเองด้วยทั้งสนามเลย อันนี้คือข้อเสีย ส่วนข้อดีก็คือ damage ที่บรมโคตรแรงนะครับ ด้วย damage ประมาณ สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฮิตแรก แล้วก็มีอีก แปด ฮิตตามมา นะครับ
天上天下唯我独。
ตัวนี้สุดจัด ไม่ว่าจะเล่นตีเดี่ยวตีหมู่พี่แกลื่นไหลไปได้หมดนะครับ ลง พี วี พี ก็โหด ลงกิจกรรม ลงด่าน ก็คือเป็นตัว damage หลักไปทุกที่นะครับ เรียกได้ว่าพี่แกมีดีเรื่อง damage แบบไปทางสุดเลยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะหลากหลายด้วย เล่นได้หลากหลายด้วย เล่นทีม เล่นตี้ที่อ่าเจอกับตี้หลายตัวก็ได้ เจอกับตี้เดี่ยวก็ได้นะครับ เจอกับตี้หนึ่งตัว เจอกับตี้สามตัว เจอกับตี้ห้าตัว หกตัว ไปได้หมดนะครับ บอกเลยว่าโคตรขาย ผมเลยแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่าถ้าตัว damage ที่คุณจะมีเป็นตัวแรก ผมจะแนะนำเป็นอาชูล่านะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คำถามคือมันเก่งยังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสักหนึ่งแมตช์นะครับ เอาง่ายๆนะ จริงๆตอนนี้อาชูล่าผมเอาไว้เล่นอยู่ไม่กี่คอนเทนต์หนึ่งคือเอาไว้ลง พี วี พี สองคือไว้ลงมิตามะ สามคือไว้เล่นกิจกรรมเป็นตัว damage หลักนะครับ ตีบงตีบอส คือผมเอาผมอาชูล่าแทบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็คือแบบทีมมีตรงเมตาช่างมันนะฮะอ่ะอันนี้คือมิตามะด่านสิบเอ็ดนะ ก็คืองูขาว ผมเล่นสองอาชูล่านะครับ มิตามะก็ไม่ได้โหดมากนะ เล่นสี่ร้อยนะครับ แต่เห็นปะตี้เมื่อกี้สามตัวคือเก็บหมดเลยครับปึ๊บสามตัวหายเหลือหนึ่งตัว เล่นเดี่ยว อ้าว เดี๋ยว แป๊บ
俺は天下の
อาชูล่าอีกตัวหนึ่งผมมิตามะหาย ขอโทษทุกคน ผมลืมใส่ <laughs> ผมลืมใส่ จริงๆ combo มันจะมันจะจบเร็วกว่านี้นะ เหมือนตัวนี้ปะตัวนี้หาย อ่ะ อ้าว มันก็ไม่หายนี่
生を受け
แล้วตัวอะไรหาย
破壊であり、創造であり、法則そのものだ。
ตัวนี้ไม่หาย ตัวไหนหาย ขออภัยนะทุกคน เดี๋ยวขอเช็คสักนิดนึงนะฮะ ผมทำตัวอะไรหาย ผมทำ ผมทำอะไรหล่นหายไป เดี๋ยวนะ มันก็ไม่หายนี่นา ทำไมทีมมันแบบนี้ สปีด เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ อ๋อ โอเค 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 ผม get แล้ว ผม get แล้ว มันไม่ได้หายแต่ว่า ไอตัวซาจิกิวาราชิของผมอะ speed มันนำ โอเค
これは普通の風車じゃないよ。やけに子供たちに言えないに決まってる。
ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ ผมต้องแก้น้องซาจิกิสักนิดนึง น้องซาจิกิอยู่ไหนเนี่ย รู้สึกว่าจะปั้นไว้ห้าดาว อ่า ตอนนี้นะครับ
私、綺麗好きなの。
อ่านี่ไง speed นำจริงด้วยนะครับ โถ เกือบแล้ว เกือบงงแล้ว ใส่เป็นอะไรก็ได้ไปก่อนนะครับ โอ้ อันนี้ก็ speed อีกแล้ว ไม่น่า น่าจะได้นะ น่าจะได้ speed โอเค สามสิบหก ไม่เยอะนะครับ อ่ะ ลองได้แล้ว อ่ะ ลองดูกันนะครับ อันนี้จะจบด่าน สิบเอ็ด ภายใน สิบหก สิบเจ็ด วินะ ผมถือว่าเยี่ยมนะครับ ถือว่าดีเลย อ่ะ speed มันนำแล้วทำให้ turn เสียนะครับ combo หาย อันนี้เป็นทีมที่คนในกิลด์ผมแนะนำมานะครับ ผมใช้มาเป็นปีละ เนี่ยเห็นปะ หมดปุ๊บ แล้วก็ตุ้ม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 หาย อันนี้คือด่านสิบเอ็ดนะ งูสิบเอ็ด เห็นปะ จบภายใน สิบหก วินาที เห็นไหม ดูด้านล่างด้านซ้ายมือนะครับ ประมาณนี้ คืออาชูล่ามันไปได้หลากหลายจริงๆนะครับ แม้กระทั่งแบบฟาร์มมิตามะรายวันนู่นนี่นั่นมันก็เร็วด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับอาชูล่า ต่อไปนะ
子供の頃の夢って覚えてる？
เป็นตัว ฟืบฟืบ อ่ามาเจอกับตัวโปรดของเราบ้าง
森羅万象、みんな楽器に数えられるわ。
ตัวนี้ผมก็ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนชื่อน้องไปเยอะนะครับ ลืมชื่อ สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะครับ ตัวเนี้ยเล่นบทเพลงนะครับ เล่นทีละเพลงทีละเพลงแล้วก็ลงข่าวลับเนี่ย เอาไว้ลงข่าวลับเล่นทีละเพลงนะครับ เก็บโน้ตไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ skill สามนะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมากนะครับ เมื่อก่อนตอนที่มาใหม่ๆนะครับ กว่าผมจะได้น้องนี่รอไปเป็นปีเลยนะ กว่าจะได้น้องเนี่ยนะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่ได้มาก็ใช้คุ้มนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆ ลง ลงดันลงอะไรอย่างนี้ได้ดีนะครับ พี วี พี ก็อาจจะยากหน่อยที่เล่นทีมถึกๆหน่อย แรงล่างๆนะครับ ไม่เกิน พันหก พันแปด อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเล่นน้องได้โอเคอยู่นะครับ แรงล่างๆก็คือเล่นน้องสนุกนะ ต่อไปโกเซนนะครับ
私がいる
เป็นตัวที่ถือว่าดีนะครับ
何の心配もいらない。
กิจกรรมได้ พี วี พี ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าได้โกเซนมาก็ปั้นได้เลยนะครับ skill สองเนี่ยเป็นตัวเป็น skill หลักๆที่เอาไว้เล่น พี วี พี skill สามเอาไว้ลง dungeon นะครับ ตีบงตีบอสตีกิจได้นะครับ อ่า ตัวเลข อ่า เหลือพ่องูนะครับ พ่องู
巫女たちの歌声が聞こえる。
พ่องูเป็นหนึ่งในสาย damage เสกงูนะครับ เหมือนกับพ่องู เอส พี เลย ตัวเนี้ย skill สองเนี่ยเอาไว้ พี วี พี ได้นะครับ เสกให้เพื่อนเป็นอมตะแล้วก็ได้แจก turn ได้ด้วยนะครับ ส่วน skill สามเนี่ย เอาไว้ทำ damage นะครับ พอใช้ skill สองเสกเพื่อนเป็นงูทีละตัวทีละตัวจนครบปุ๊บ แล้วใช้ skill สามงูจะช่วยตี เพราะงั้นเนี่ยลงข่าวลับ ลงด่านกิจกรรม ลง พี วี พี ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ต่อไป ฮิกังนะครับ ตัวโปรดผมเลย ตัว
ホタル。
ที่ผมโปรดปรานหนึ่งในตัวที่ผมโปรดปรานที่สุดนะครับ น้องนะครับ ไม่มีอะไรมาก skill ก็คือ ใช้ skill เปิดเขตนะครับ เขตน้องจะอยู่แบบจนกว่าน้องจะตายนะครับ แต่ว่า damage น้องจะเพิ่มได้จากการใช้ skill ที่สามเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็จะได้โล่ตามเลือดที่เสียไปนะครับ เลือดเสียไปกี่ทุกๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องก็จะได้โล่โล่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยน้องถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้เล่น ซี ซี ก็ได้เล่น damage ก็ได้ใน พี วี พี นะ น้องมันจะเก่งใน พี วี พี นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวระดับ เอส อาร์ บ้างนะครับ อ่า ตัว เอส อาร์ นะครับ ผมว่าจะแนะนำเป็นตัวหลักๆละกันที่ที่ยังเล่นแล้วโอเคอยู่ ก็คือน้องปูนะครับ น้องปูของเรานะครับ น้องคามิใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัว damage หมู่ได้ดีมากๆนะครับ เอาไว้ พี วี พี เอาไว้เล่นกิจกรรม dungeon นะครับ เพราะเล่นกับ combo กับตัว support นะครับ ทุบปุ้มหายยกตี้อะไรอย่างเงี้ย เล่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบ เอ้ยพี่ผมไม่มีตัว damage หลักๆ เอ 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 พี เลยน้องปูตอบโจทย์นะครับ damage หมู่ บอกเลยว่าสุดจริง ผมเล่นเมื่อก่อนผมเล่นมาก่อนนะฮะ อ่าคุจิระนะครับ
鈴鹿山。
ตัวนี้ก็เป็นสายตีแจมนะครับ
俺の秘宝。
skill skill สามไว้สลับ
海の向こうで俺を待っている。
สลับเป็นสาย ตอบโต้กับสายตีแจมนะครับ สีเขียวเป็นสายตีแจม สีฟ้าเป็นสายตอบโต้นะครับ ดูที่ skill ว่าเป็นสีอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายตีแจมเนี่ยเวลาเพื่อนตีก็จะช่วยไปตีด้วย เมื่อก่อนผมเล่นอยู่ใน พี วี พี ด้วยนะ พอเป็นสีฟ้าปุ๊บนะครับ ก็จะเวลาเพื่อนโดนตีเขาก็จะไปตีแจมเขาอะไรไปตีตอบโต้ให้นะฮะ ก็ถือว่าดีนะ เอาจริงๆ ต่อไปน้องนก
なんで人間はそんなに欲張りなの？
น้องไก่ น้องไก่ นะ น้องไก่อิซึมาเดะนะครับ
黄金の羽。
บอกเลยว่าน้องไก่เป็นตัวที่ผมชอบมากเมื่อก่อนนะครับ
なんで人間はそんなに欲張りなの？
ผมชอบเป็นสายพวกสายตีธรรมดา
黄金の羽。
เนี่ย
これのおかげでひどい目にあった。
เมื่อก่อนผมเล่นน้อง เอาน้องไปตีธรรมดาลงข่าวลับเนี่ยนะครับ แล้วก็เล่นทีมถึกๆนะครับ ฮิโยริโบสามตัวกับน้องไก่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้น้องไก่ไปตีธรรมดา แล้วก็ปล่อย auto ไป ฮิโยริโบก็ฮิวฮิวไปน้องก็ไม่ยอมตายสักทีนะครับ ผมเล่น combo เนี้ยแหละ ลงข่าวลับเก็บไปเรื่อยๆ <laughs> สนุกนะ แล้วก็ตัวเนี้ย
死にたくなければ私に触らないで。
ชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อะไรจินจินทักอย่างวะนั่นแหละนะครับเป็นสายทำ
死にたくなければ死にたくなければ私死にたくなければ私に触らないで。
damage พิษนะครับ ก็คือตีตัวเดิมไปเรื่อยๆเนี่ย พอพิษครบห้า stack แล้วตีซ้ำๆเนี่ย จะแรงมากๆนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเลยนะฮะ เอาไว้ลงข่าวลงข่าวลับก็ยังพอได้ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วผมแนะนำน้องไก่มากกว่า
なんで人間はそんなに欲張り。
นะฮะ ต่อไปเป็นคุโรนะครับ คุโรโดจิเนี่ยตอนนี้นะครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีเยอะ ตอนนี้ผมเอาไว้เล่น content คู่กับชูเทน เอส พี เอาไว้ลงงูจริงนะครับ งูจริงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ลงอะไรละ แล้วก็เป็นแม่งูนะครับ
貴様にも愛ゆえの苦しみ、
ที่เอาไว้ลดเกาะเอาไว้ลงกิจกรรมอย่างเดียว
教えてやろう。
นะครับ ลดเกาะได้ลดเกาะแช่มอนอะไรเงี้ย แล้วก็ทำ damage หมู่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ ต่อไปเป็นน้องแวมเป็นสาย damage เดี่ยว
その指、今日の食べ物かな。
นะครับ ถามว่าแรงไหมแรง แต่ว่าน้องต้องแบบ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงอ่ะ เออ get ไหมน้องยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรง แต่ว่าถามว่าความเสี่ยงน้องเยอะไหมก็เยอะ อืม ถามว่าแนะนำให้ปั้นไหมก็เฉยๆนะครับ ไม่ต้องปั้นก็ได้ ถ้าไม่มีตัวก็ค่อยปั้นนะครับ ต่อไปเป็นคุโรมุโจนะครับ
俺についてこい。
เป็นตัวที่ เริ่มแรกนะครับ ที่ทุกคนได้ เพราะงั้นเนี่ย ตัวเนี้ยปั้นง่าย ปั้น critical แค่ห้าสิบนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น crit damage เลย เออ เพราะงั้นเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ปั้นมาแล้วเล่นได้ยาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัว damage โหดๆก็คือเล่นตัวเนี้ยไปได้เลย มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆ ปั้นมิตามาง่าย แล้วปั้น damage ได้แรง เพราะว่าอ่าความสามารถพี่แกเนี่ยได้ cri มาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวเนี้ยสามารถปั้น damage ได้แรงไม่แพ้กับตัว เอ เอส อาร์ ในช่วงเริ่มต้นแน่นอน เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ยาวๆนะครับ หมดยัง รู้สึกว่า อ่าหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวระดับ R ก็ไม่มีอะไรแนะนำมามากนะครับ
もう、
ที่พอจะเล่นได้
よ、
แต่ไม่แนะนำให้เล่น <laughs> มีน้องสาวผีดิบนะครับ ที่เอาไว้ลงข่าวลงข่าวลับได้นิดหน่อย แต่ไม่แนะนำหรอกนะครับ แล้วก็อ่าคาราสุนะครับ ที่เอาไว้เล่น combo ตีแจมแค่นี้ เอาไว้ลง พี วี พี นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ระดับ R ก็คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่มีตัวจนตัวจริงค่อยมาปั้นนะครับ เพราะงั้นที่เหลือก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจ มาสู่คำถามที่ทุกคนรอคอยว่าพี่ครับ ผมควรรีหาตัวไหนพี่ครับ ตัว damage ควรหาตัวไหน มาดูนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ
世の安寧を乱す者よ。
อันดับหนึ่งของตัว damage ที่ควรจะมี
前へ。
หรือว่าถ้ามีแล้วชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนแน่นอนคืออาชูราที่ผมแนะนำในมุมมองของผมนะหนึ่งเลยคืออาชูรานะครับ
この世に生を闇の申し子だ。
สอง สองนะ
幸運を配る時間だよ。
รองลงมา
だけど、
ก็คือพ่องู
慌てたりしないで。
つまらぬ世界が滅びる前に、
นะครับ พ่องู แล้วก็
私の
สามเดี๋ยวขอหาก่อน
挽歌を。
มันอยู่ในนี้ไหม
光の加護を求めし者よ。前へ。
อันดับที่สามเนี่ย ผมขอยกให้เป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ มันเอาไว้ combo ได้ดีมากๆ เล่นกับตัว damage อะไรก็ได้ แล้วก็อันดับที่สี่เนี่ย จะเป็นตัวนี้ พี่ห่วง
お前たちの結末、
นะครับห่วง อันดับที่ห้าจะเป็นตัวนี้
私
光の
อ่า ใน ห้า ตัวนี้เนี่ย ตัวไหนก็ได้นะครับ เออ บอกเลยว่าตัวไหนก็ได้ เพราะงั้นเนี่ย ผมขอแนะนำไว้ที่ ห้า ตัวแล้วกัน ตัวอื่นได้ไหม ได้ แต่ว่าอันนี้ผมขอเป็นยกให้เป็น top tier ห้า ตัว damage ที่ถ้ามีแล้วชีวิตน่าจะดี อ่า ในความรู้สึกส่วนตัวที่เล่นมาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ